ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กดเลย
ยังไม่ได้กดเลย
นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดสุดอร่อย วันนี้นะคะสาจะพาทุกๆคนมาชิมชานมที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครเลย แปลกยังไงน่ะเหรอ นี่ดูข้างหลังสิคะ ยืนรอต่อคิวกันเยอะมาก ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาได้ฉายาด้วยว่าเป็นชานมลึกลับ ไอ้คำว่าลึกลับของเขานั่นก็คือ เวลาเราสั่งเครื่องดื่มใช่ไหมเราจะไม่เห็นหน้าคนขายเลย อันน่ะเดี๋ยวสาจะพาไปดู ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Rin Rin Bubble Milk Tea นั่นเอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณนะคะ เลยซอยลาซาน ยี่สิบเก้า มานิดเดียว แล้วก็อยู่ใกล้ๆอีกนี่เลย จุดสังเกต The Pizza Company ไม่หลงแน่นอนอยู่ริมถนนด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะสาจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าวิธีการสั่งของเขาสั่งยังไง และรสชาตินะคะของเครื่องดื่มเขาเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน ก่อนจะไปนะคะ อย่าลืมช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดทริปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจที่สาจะมีมาฝากอีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วไปสั่งกันเลยค่ะ แล้วด้านหลังของสานะคะก็คือร้านของเขานี่เอง สังเกตดูเห็นไหมคนขายหายไปไหน ไม่มีคนขายนะจ๊ะ นี่เขาสั่งผ่านกันนี่ช่องตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็นี่เห็นมีคนยืนอยู่ก็คือการรอต่อคิวของเขานั่นเอง จริงๆอ่ะร้านนี้นะคะมีหลายสาขามาก แต่สาขาที่สายืนอยู่คือลาซาน อันนี้เพิ่งมีไม่นานเท่าไหร่นะคะ ดีตรงที่อะไรรู้ไหมจริงๆอ่ะตรงนี้มันติดริมถนนแล้วแดดแรงมากเขาก็จะมีร่มใส่ตะกร้าไว้เลย สามารถหยิบร่มเนี่ยก็มายืนถือแบบนี้ได้ นะแล้วขั้นตอนของเขานะคะนี่เขาจะมีป้ายบอกอยู่ตรงกลาง วิธีการสั่งเครื่องดื่มจะมีอยู่ห้าขั้นตอนในการคือหนึ่งเรากดปุ่ม จะมีปุ่มตรงกลางสีขาวนะคะพอกดปุ่มหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บเรารอเสียงโทรศัพท์ดังพอดังเสร็จเราก็รับโทรศัพท์ตัวนี้ขึ้นมา พอรับเสร็จเราก็สั่งเมนูเลยค่ะ ป้ายเมนูจะอยู่ด้านบนนี่จะมีหลายหลายออเดอร์มากๆ เริ่มต้นที่สิบเก้าบาท ถ้าเพิ่มไข่มุกที่ห้าบาทนะคะ อ่ะเมนูแนะนำของเขานี่ก็จะมีชานม Rin Rin สิบเก้าบาท แล้วก็ชาเขียวนมโกโก้ ถ้าเป็นโกโก้เนี่ยจะยี่สิบสี่บาท นมกล้วยอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีอีกเมนูเยอะแยะมากมาย เราสามารถดูตรงนี้ได้ หลังจากเราสั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้จะมีช่องด้านล่างที่เขาเปิดอยู่ มันจะมีขวาบนกับขวาล่างนะคะ ขวาล่างเขาจะเปิดมาแล้วจะมีตะกร้าออกมา เพื่อให้เราจ่ายเงินนั่นเอง พอเราจ่ายเงินเสร็จแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวขวาบนจะเปิดออกมาเพื่อรับเครื่องดื่มนะคะ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ เดี๋ยวยังไงเราสาจะพาเขาไปสั่งดู พยายามแอบมองหน้ามากเลยว่าเขาเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นหน้าคนขายมาเราต้องแอบมองปุ๊บ <laughs> เขาเปิดเร็วมากเลยนะคะนี่เนี่ยเขาได้แล้วเห็นไหม นี่ได้เมนูมาแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะสาจะไปยืนรอต่อคิวตรงนู้นก่อนมาเลยค่ะ
อ่าครั้งแรกขับรถผ่านใช่ไหมคะ เห็นคนมุงก็เลยมาจอด
อ่า
อ้าวเขาขายชานมไข่มุก
อ่า
ด้วยความที่ชอบกินไข่มุกใช
อืม อ๋อชอบกินอยู่แล้ว
่
อ๋อหนูรู้จักผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ เห็นเขาแชร์กันก็เลยมารอดูค่ะ
อ๋อเขาแชร์กัน
พอดีมีมีคนแชร์มาทางเฟซของแฟนนะครับแฟนก็เลยอยากลองก็เลยให้ให้พามา
อ๋อ
แปลกตรงที่แบบเราไม่เห็นหน้าค่ะ มันตลกอะ
อ๋อ
หน้าตามันแปลกดีอะแบบหลักการตลาดการแนะนำการขายอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันแตกต่างจากคนอื่น
อ๋อ
มันก็โทรสั่งก็งงแล้วทำไมชาอะไรต้องโทรรับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้
อ๋อ
หนูเห็นรีวิวเยอะแล้วแบบมันก็ถูกด้วยค่ะ
อ่ะ
เห็นราคาถูกดีค่ะ
อ๋อราคาถูกอีกอืม
ที่อื่นเขาจะขายสามห้าอะไรเคยจะกินสามห้าสี่สิบห้าห้าอะไรอย่างนี้
อืม อ่ะ
นี่สิบเก้าบาทบวกห้าบาท ถูกค่ะใช
อ๋อบวกแค่นิดเดียวเอง
่
ราคาถูกมากค่ะ ถูกกว่าร้านอื่นจริง
ครั้งแรกกินโกโก้ไข่มุกอ่า
อืม อืม
โอเคค่ะ อร่อย
อร่อย
ทีนี้อยากกินวันนี้อยากกินรสอื่นเลยมาลองมั่ง
อ๋อเปลี่ยนรส
รู้สึกว่ามันจะหอมกว่าร้านอื่น
อ๋อ
ไข่มุกหนึบดีค่ะ
มีรสชาติหอมอยู่นะครับอร่อยดีครับ
อร่อยใช้ได้ตอนนี้นะคะสายยืนรอต่อคิวอยู่นะคะด้วยความว่าแดดแรงมากๆเขามีบริการร่มอย่างที่บอกไปเราสามารถหยิบร่มมากางได้นะคะนี่ หยิบกางเสร็จปุ๊บคืนเขาด้วยนะอย่าไปขโมยอ่าแล้วก็มายืนกางสวยๆแบบนี้รอคิวกันไปนะคะนี่ ตอนนี้นะคะใกล้ได้คิวของเราแล้วนะคะนี่รออีกแค่สองคนเท่านั้น อย่างแรกของเรานะคะก็คือการกดปุ่มอย่างที่บอกแล้ว พอมีเสียงโทรศัพท์ดังเราก็ยกหูนะคะยกหูเสร็จสั่งเมนูอย่างที่บอกนี่เมนูฮิตๆของเขานี่ค่ะอันนี้คือขั้นตอนของการจ่ายตังค์แล้วนะคะจะมียื่นด้านล่างมาแบบนี้ ส่วนกล่องฝั่งบนนี้ก็คือรับออเดอร์นั่นเอง เดี๋ยวรอเขาเสร็จ <laughs> เราจะได้กดยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กดเลย
ยังไม่ได้กดเลย
เอาชานม Rin Rin ไม่มุกค่ะหนึ่งแก้ว ค่ะแล้วก็โกโก้มุกหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็นมกล้วยไม่มุกอีกหนึ่งแก้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ตกใจสงสัยคนเยอะไม่ต้องกดปุ่ม <laughs> โทรศัพท์ดังเองนี่ค่ะแล้วก็วางเงินตรงนี้เจ็ดสิบสองบาท เราสั่งไปทั้งหมดสามแก้วนะคะก็มีชานม Rin Rin นะไม่มุกก็ราคาสิบเก้าบาทแล้วก็จะเป็นโกโก้มุกเป็นยี่สิบสี่บาทเออบวกไข่มุกใช่ไหมก็จะเป็นยี่สิบเก้าบาทแล้วก็จะเป็นนมกล้วยธรรมดายี่สิบสี่บาทนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเขาก็จะทอนเงินแบบนี้หลังจากนั้นเราก็มายืนรอฝั่งนี้ค่ะ <laughs> ไม่ต้องกดแล้วค่ะรับสายได้เลย
ฮัลโหลค่ะ
ด้วยความว่าคนเยอะนะคะเขาบอกไม่ต้องกดแล้วเดี๋ยวฉันโทรเอง
เอาชากุหลาบใส่ไข่มุกสอง แล้วก็ชาฟูใส่ไข่มุกสอง
แต่ถ้าตามหลักจริงมันต้องกดไงเออ
แล้วก็ชา
เมื่อกี้ตกใจเหมือนกันอยู่เสียงร้องขึ้นมา
เขียวแอปเปิ้ลใส่ไข่มุกแก้วหนึ่ง
เออ ค่ะเดี๋ยวเรารอออเดอร์ตรงนี้นะคะกำลังจัดใส่ถุงอยู่
แล้วก็ชามะลิใส่ไข่มุกค่ะ
ปาดเหงื่อกันเล็กน้อยนะคะด้วยความว่าตรงนี้ร้อนมาก
ค่ะแค่นี้ค่ะ ลูกค้าระวังหัวนะคะ
ค่ะนี่ออเดอร์มาแล้ว
มาสามแก้วได้แล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะสามแก้วของเรา นี่ค่ะสาได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะชานม Rin Rin สิบเก้าบาทเท่านั้นเพราะสาไม่ได้ใส่ไข่มุกค่ะ จะมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง นี่โอ้โหถ้าเจาะดูรุนแรงมากเลยเราต้องคนกันนิดนึงนะคะให้มันเย็นเช็คด้วยเปล่า <laughs> อืม มาหอมกลิ่นใบชามากๆ เป็นชาสูตรเฉพาะจากร้านนี้เท่านั้นด้วยนะ ได้กลิ่นแบบละมุนละมุน อร่อยดีคือมันหอมแบบ หอมกลิ่นใบชาแล้วกลิ่นอ่ะมันไม่แรงมากเกินไป แล้วก็ได้กลิ่นของความหวานอืม อืม อร่อยค่ะเนี่ย นี่นะคะแก้วที่สองของเราก็คือนมกล้วยนั่นเองในราคายี่สิบสี่บาทค่ะสาไม่ได้เติมไข่มุกนะคะถ้าเติมไข่มุกมันจะเพิ่มอีกห้าบาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านี่ พาเจาะของเรารุนแรงตลอดคนนิดนึง ดูสีของเขาสิคะเห็นเลยเนาะเป็นสีเหลือง สีเหลืองกล้วยนั่นเองนะจ๊ะ มา อืม หอมกล้วยมากเลยอะ ได้กลิ่นกล้วยแบบโชยออกมาเลยอืม อืม อร่อยมาก ปกติชอบกินกล้วยอยู่แล้วได้มาชิมนมกล้วยแบบนี้หอมทั้งนมหอมทั้งกล้วยในราคาที่แบบถูกมากๆจริงๆร้านนี้นะคะเขาไม่ใช้น้ำมันเลยนะคะกระบวนการน้ำมันนี่ไม่มีไขมันทรานนี่เป็นศูนย์นะคะ แค่ใช้สารบางส่วนก็คือไฮโดรเจนนิดเดียวเองนะนี่อร่อยจริงๆค่ะอืม อืม โอ้เย็นเหลือเกินนี่นะคะแก้วสุดท้ายของเราก็คือโกโก้นั่นเองในราคาจริงอ่ะปกติมันยี่สิบสี่บาทแต่เราเพิ่มนี่ค่ะเห็นไหมไข่มุกนอนอยู่เต็มไปหมดเลยอีกห้าบาทเป็นยี่สิบเก้าบาทนะคะ ลองชิมกันเลยดีกว่า พร้อม นี่ <laughs> แล้วก็คนเหมือนเดิมนะคะจะได้เข้มข้นยิ่งขึ้น นี่สวยเนาะ มา อืม อืม โอ้ยโกโก้เขาเข้มข้นอีกแล้วชอบ อืม สดชื่นน่ะ แต่เรายังดูดไม่ถึงไข่มุกอ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> จิ้มลงไป ไข่มุกมันอยู่ข้างล่าง อืม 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 ไม่ได้กินไข่มุกแล้ว มันเหนียวหนึบมาก อืม เขาเรียกว่าเหนียวหนึบกำลังดี พอกินคู่กับโกโก้แล้วรู้สึกแบบอร่อยและเข้มข้นมากๆ จริงๆอ่ะ แต่ละเมนูเราสามารถใส่ไข่มุกได้หมดเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่สารู้สึกว่าถ้ามาใส่กับโกโก้แล้วมันจะอร่อยยิ่งขึ้น ก็เลยเลือกใส่เมนูนี้นั่นเองนะจ๊ะ อื้อหือ เคี้ยวยังหนึบหนับอยู่ในปากเลยเนี่ย ดูดิ แล้ววันนี้นะคะ สาก็ได้ลองเมนูชานมลึกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สั่งมาสามแก้วบอกได้เลยว่าถูกใจสามากๆ และราคาก็ไม่แพงด้วย อย่างที่บอกข้างต้นไปนะคะ เริ่มต้นแค่แก้วละ สิบเก้า บาท เพิ่มไข่มุกอีก ห้า บาทเท่านั้น หากใครนะคะยังไม่เคยมาลอง รีบมาลองนะคะ ดูสิ คนยังทยอยมาอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ยังไงสาต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แต่ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวันหยุดสุดฟิน แล้วก็กดกระดิ่งติดตามสาด้วย จะได้ไม่พลาดทริปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจที่สาจะมีมาฝากอีกเรื่อยๆ แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สาขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ จะไปชิมสามแก้วที่เหลือ ยังกินไม่หมดเลย แล้วดูสิ คนเยอะมากๆ รีบๆมาลองนะคะ